สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาจัดอันดับความชอบของเนื้อเรื่องในวันพีซแต่ละภาคนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการจัดอันดับจากเว็บ Tier Maker จะเป็นเว็บที่ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาชอบใช้กันนั่นแหละครับ โดยผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแค่เพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันมีส่วนไหนที่มันไม่ตรงใจเพื่อนๆผมก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลย และถ้ามันมีภาคไหนที่เพื่อนๆรู้สึกชื่นชอบ แต่ผมรู้สึกเฉยๆหรือว่าไม่ชอบเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตามปกติเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากภาคแรกนะครับนั่นก็คือ East Blue ซึ่งเอาจริงพอเขาแบ่งมาเป็น East Blue เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างกว้างไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาแยกกันเองก็ได้คืออันที่จริงแล้วถ้าเป็นในส่วนของ East Blue นะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่ในภาค Romance Dawn จะเป็นในตอนที่ลูฟี่เขาอยู่กับแชงค์ที่บาร์ของมากิโนะยาวไปจนลูฟี่เขาได้เจอกับโซโลแล้วก็ได้โซโลมาเป็นพวกซึ่งอันที่จริงแล้วในตอนนั้นเนี่ยผมยังรู้สึกเฉยๆกับแชงค์อยู่ครับยังไม่ได้รู้สึกว่าแชงค์เขาเป็นตัวละครที่เท่หรือว่าเก่งแต่อย่างใด ก็เนื่องจากเขาโดนไอ้เจ้าฮิกุมะมันเข้ามาเล่นงาน แล้วเขาก็ไม่ได้ตอบโต้กลับไป อีกทั้งในตอนที่กลับไปเอาคืนเนี่ยคนที่ได้โชว์เท่ก็กลับกลายเป็นเบนเบกแมนซะงั้น ส่วนแชงก็ไปอยู่กลางทะเลครับไปให้เจ้าทะเลกินแขนเล่น ดังนั้นมันจึงทำให้ผมมองว่าในภาคนี้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่ครับยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแต่อย่างใด และในเรื่องมันก็ค่อยๆเริ่มมาสนุกตอนที่ลูฟี่เขาได้เจอกับโซโลแล้ว แต่ว่าโดยรวมของภาค Romance Dawn ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเฉยๆอยู่ครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของภาค Orange Town นะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของไอ้เจ้าบาร์กี้ซึ่งอันที่จริงแล้วไอ้เจ้าบาร์กี้เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบเขามากๆเลยนะเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันยังไม่ได้โดดเด่นออกมาขนาดนั้น และตัวละครที่ผมชื่นชอบจริงๆกลับกลายเป็นไอ้เจ้าลิชชี่เฉยเลย ก็คือสิงโตนั่นแหละครับคือผมมองว่าการที่ไอ้เจ้าโมจิเนี่ยมันสามารถฝึกลิชชี่ที่เป็นสิงโตขนาดใหญ่ให้เชื่องขนาดนี้ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะเท่มากๆเลยนะคือต้องเข้าใจว่าในตอนนั้นเนี่ยผมอ่านในตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ ผมเลยยังคิดไม่ออกว่าเจ้าลูฟี่กับไอ้เจ้าโซโลเนี่ยมันจะสามารถสู้สิงโตขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ไง แล้วพอเขาได้สู้กันจริงๆนะครับกลับกลายเป็นไอ้เจ้าลิชชี่มันโคตรจะกระจอกซะงั้น และสาเหตุที่เขาสู้กันนะครับก็คือในตอนนั้นไอ้เจ้าลูฟี่มันอยากไปแก้แค้นให้กับหมาน้อยตัวหนึ่งไม่ใช่ดิจะใช้คำว่าแก้แค้นไม่ได้ต้องบอกว่าลูฟี่เขาอยากไปทวงความยุติธรรมคืนให้กับหมาน้อยตัวหนึ่งจึงทำให้ในภาคนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันยังเฉยๆอยู่ครับทีนี้พอเนื้อเรื่องมันก้าวเข้าสู่ไซรัปวิลเลจหรือว่าหมู่บ้านของไอ้เจ้าอูซบเนี่ยผมมองว่าวันพีชมันเริ่มสนุกขึ้นมาบ้างแล้วคือในตอนนั้นเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าผมโคตรอคติในตัวอูซบเลย ผมไม่ชอบมันแม้แต่นิดเดียวอ่ะก็คือมันเป็นตัวละครที่โคตรจะกระจอกโคตรจะไม่เท่แถมยังขี้โม้อีกต่างหาก และตอนที่อูซบเขาจะได้ขึ้นเรือของลูฟี่นะครับผมโคตรลุ้นเลย ผมไม่อยากให้ตัวละครตัวนี้มันเดินทางไปกับพระเอกของผมเลย แต่พอมาถึงตอนนี้นะครับผมกลับกลายเป็นชอบอูซบซะงั้น โดยในตอนนั้นตัวละครที่ผมชื่นชอบจริงๆเนี่ยก็คือกัปตันคุโระด้วยความที่ว่ากัปตันคูโรเขาใช้กรงเล็บเป็นอาวุธใช่ไหมครับ แล้วผมก็ชื่นชอบในตัววูล์ฟเวอรีนมากๆ ทีนี้พอเห็นตัวละครที่เขาใช้กรงเล็บเนี่ยผมเลยชอบแบบไม่มีเหตุผลเลย และด้วยความที่ว่าท่าของคูโรเนี่ยมันก็เท่มากๆด้วยกับหลอนปิดชีพของเขา ก็คือใครที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็คือโดนหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรูก็ตาม เพราะว่าคูโรเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ใช่ไหมครับ จึงทำให้ผมมองว่าในภาคนี้เนี่ยมันก็เริ่มสนุกขึ้นมาบ้างแล้ว และในส่วนของกัปตันคูโรเนี่ยก็เป็นบอสตัวแรกที่เริ่มจะตึงมือลูฟี่ขึ้นมาบ้างแล้ว ต่อมาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะเป็นภาคบาลาติเอจะเป็นภัตตาคารลอยน้ำของเซฟขาแดงผู้มีพระคุณของไอ้เจ้าซันจินั่นแหละครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตอนที่ลูฟี่เขาสู้กับดอนคีกผมก็ยังเฉยๆอยู่ ตอนที่ซันจิเขามี story กับกิงผมก็ยังเฉยๆอยู่ยังไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นขนาดนั้น แต่พอโซโลเขาสู้กับมีฮอคนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหผมโคตรชอบมากเลยฉากนั้นน่ะคือมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะ แต่ผมก็มั่นใจอย่างหนึ่งเลยว่าโซโลเนี่ยเขายังไม่สามารถเอาชนะมีฮอคได้แน่นอน เพราะถ้าโซโลเขาสามารถเอาชนะมีฮอคได้และก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโดยที่เนื้อเรื่องมันเพิ่งดำเนินมาแค่เนี้ยแต่ว่าลูฟี่เขายังตุบปัดตุบเป๋อยู่เลยอ่ะมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นในตอนนั้นผมก็ยังเดาไม่ออกครับว่าการต่อสู้มันจะจบลงยังไง เพราะว่าโซโลเขาว่าสู้เอาตายอยู่แล้วก็คือถ้าแพ้ก็ตายแม่งเลยละกัน ซึ่งสุดท้ายมันก็จบเท่มากเลยครับกับการที่มีฮอคเนี่ยเขารู้สึกชื่นชอบในตัวโซโล ก็เลยฟันให้โซโลแบบไม่สามารถมาสู้ต่อได้ แต่ก็ไม่เอาถึงตาย โดยในตอนนั้นมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าในภาคบาลาติเอเนี่ยมันค่อนข้างสนุกมากเลยนะ คือเอาจริงถ้าไม่มีมีฮอคเขาสู้กับโซโลนะครับผมมองว่าภาคนี้มันก็แค่สนุกหรือว่าเผลอๆก็ยังเฉยๆเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่ามีฉากที่มีฮอคเขาสู้กับโซโลแล้วมันออกมาดีมากๆเลย ผมเลยให้ว่ามันเป็นสนุกมากเลยในภาคภัตตาคารลอยน้ำบาลาติเอต่อมาก็จะเป็นภาคอาลองปาครับ โดยในภาคนี้เนี่ยมันเป็นภาคแรกเลย ที่ทำให้ผมรู้สึกเสียน้ำตากับตัวละคร เพราะว่านามิเนี่ยเขาน่าสงสารมากๆเลยนะครับกับการที่เขาโดนไอ้เจ้าอาลองมันกดขี่ข่มเหง โดยในตอนนั้นเนี่ยตอนที่อาลองเขามายึดหมู่บ้านของนามิ ในตอนนั้นนามิเขายังเป็นแค่เด็กอยู่ และใครก็ตามที่อยู่ในหมู่บ้านนี้เนี่ยต้องจ่ายให้อาลอง100,000เบลี และสำหรับเด็กก็คือ 50,000 เบลี โดยคุณเบลเมลที่เป็นคนดูแลของนามิเนี่ยเขามีเงินไม่เพียงพอครับจึงจ่ายได้แค่ในส่วนของนามิแล้วก็พี่สาวของนามิ และทำให้คุณเบลเมลที่เลี้ยงดูนามิมาเนี่ยต้องถูกไอ้เจ้าอาลองมันฆ่าทิ้ง เท่านั้นยังไม่พอนะครับอาลองมันยังหลอกใช้นามิอีกด้วย โดยการให้นามิเนี่ยทำงานให้มัน และถ้าหาเงินได้ครบ100 ล้านเบลีเมื่อไหร่จะปล่อยคนในหมู่บ้านไป ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในตอนนั้นเนี่ยเจ้าอาลองมันแค่หลอกนามิเท่านั้น เฮ้ยผมพูดแล้วผมยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในที่สุดแล้วลูฟี่เขาก็สามารถแก้แค้นให้นามิได้สำเร็จ โดยการที่เขาไปอัดอาลองซะร่วงไปเลย ซึ่งเอาจริงในตอนนั้นผมมองว่าถ้าให้โซโลเขาสู้เนี่ยเผลอๆโซโลเขาก็สามารถเอาชนะอาลองได้อยู่ดีนั่นแหละครับ ต่อมาก็จะเป็นภาคโลกทาวครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างสนุกเลยนะ แม้ว่ามันจะไม่ได้มีบอสมาให้ลูฟี่เขาจัดการก็ตาม แต่ด้วยความที่ว่าลูฟี่เขาซนนะครับเขาก็ขึ้นไปที่ลานประหารของโรเจอร์ และเขาก็ถูกไอ้เจ้าบาร์กี้มันจับตัวได้ แล้วก็เกือบโดนประหารเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังโชคดีที่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีฟ้าผ่าลงมา จึงทำให้เขาสามารถรอดมาได้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าฟ้าที่ผ่าลงมาเนี่ยเป็นการโชคดีของลูฟี่จริงๆ หรือเป็นพลังอะไรบางอย่างของดากอนที่หลายๆ คนเขาคิดไว้ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าภายหลังเนี่ยดากอนเขาก็ได้มาช่วยลูฟี่อยู่ดี ในตอนที่ลูฟี่เขาถูกสโมเกอร์จับตัวไว้ โดยในตอนนั้นคนอ่านอย่างเราก็ยังไม่รู้ครับว่าดากอนเขาคือใคร อยู่ๆเขาก็โผล่มาแล้วเขาก็มาโชว์เท่เฉยเลย ประมาณว่าอยากเป็นโจรสลัดงั้นเหรอ ก็ดีนี่ ส่วนคนอ่านอย่างเราก็แบบมึงใครเนี่ย อยู่ดีมึงก็มาโชว์เท่แล้วมึงก็จากไป มึงเป็นใครครับเนี่ย แล้วเราก็ได้มารู้ที่หลังครับว่าสรุปแล้วเนี่ยดากอนก็คือพ่อของลูฟี่นั่นเอง ซึ่งรวมๆนะครับสำหรับในภาค East Blue ผมมองว่าค่อนข้างสนุกเลย สามารถดูได้แบบไม่เบื่อ มาต่อที่ภาคต่อไปก็คืออาณาจักรดรัม ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบชอปเปอร์นะครับ แต่ผมมองว่าตอนที่เขาเล่าเนี่ยผมยังไม่ได้รู้สึกอินในเนื้อเรื่องของชอปเปอร์ขนาดนั้น จะมีก็แค่ในตอนที่ชอปเปอร์เขาเอาเห็ดพิษไปให้หมอฮิวลุกกิน ซึ่งในตอนนั้นหมอฮิวลุกเขาก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าเห็ดมันคือเห็ดพิษ แต่เขาก็ยังกินมันเข้าไปอยู่ดี แต่ว่าโดยรวมผมยังมองว่ามันเฉยๆอยู่ครับยังไม่ได้อินขนาดนั้น อีกทั้งตัวร้ายของภาคนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นตัวกระจอกด้วยก็คือไอ้เจ้าวาโปลูอ่ะมันแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะก็เลยขอวางอาณาจักรดรอมไว้ที่เฉยๆก่อนแล้วกันนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Baroque Works นะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าภาคนี้เนี่ย มันควรค่าแก่การดูสุดๆ ผมชอบทุกอย่างที่เป็น Baroque Works เลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่และคอโคไดการต่อสู้กันระหว่างมิสเตอร์วันและโซโล การต่อสู้กันระหว่างมิสเตอร์ทูและซันจิ คือชอบทุกอย่างที่เป็น Baroque Works เลยครับ อีกทั้งผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบตัวละครที่มันค่อนข้าง badass หน่อยๆด้วย แล้วตอนที่คอโคไดเขาโผล่มาก็คือใช่เลย เขาคือตัวละครที่ผมชื่นชอบมากๆ ตอนที่ลูฟี่เขาจัดการคอโคไดไปแล้วเนี่ยผมยังลุ้นให้คอโคไดเขากลับมามีบทบาทอีกครั้งเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วก็สมหวังจริง ๆ เขาได้มาทำ Cross Guild อีกรอบหนึ่งโดยในภาคนี้เนี่ยอันที่จริงตอนแรกมันค่อนข้างสิ้นหวังมากๆเลยนะครับ เพราะเราจะเห็นได้ว่าลูฟี่เนี่ยเขาแทบจะไม่สามารถโจมตีคอโคไดได้เลย เพราะว่าร่างกายของคอโคไดเนี่ยมันเป็นทราย แต่ด้วยความพยายามของลูฟี่นะครับเขาก็เข้าไปหาเรื่องคอโคไดจนสามารถเอาชนะคอโคไดมาได้ เช่นเดียวกับโซโลเลยครับ ในส่วนของโซโลเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนแรกเนี่ยโซโลเขาแทบจะไม่สามารถโจมตีมิสเตอร์วันเข้าเลย เรียกได้ว่าในตอนนั้นถ้าโซโลเขาไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองขึ้นไปได้ เขาน่าจะพ่ายแพ้กับมิสเตอร์วันอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าโซโลเขาสามารถเอาชนะมิสเตอร์วันมาได้ด้วยการที่เขาสามารถฟันเหล็กให้ขาดได้ โดยในภาคนี้นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือลูฟี่เขาได้โรบินมาเป็นพวกพ้องนั่นเอง ซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าในภาค Baroque Works เนี่ยก็คือควรค่าแก่การดูสุดๆ มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือสกายเปียซึ่งอันที่จริงแล้วในส่วนของสกายเปียเนี่ยผมอยากไว้ที่นี่เลย อยากให้แบบควรค่าแก่การดูเลย แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบหน้าไอเนี่ยไอเจ้าเนี่ยไอคนป่าไอไวเปอร์อ่ะ คือแบบมันดูแบบพยายามเกินไปจนทำให้เนื้อเรื่องมันน่ารำคาญอ่ะแต่นี่แค่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ คือด้วยความที่ว่าผมชอบเอเนลมากๆเลยแล้วแบบพอมันมีตัวนี้มามันเหมือนแบบทำให้เนื้อเรื่องมันดูน่ารำคาญไปนิดนึงสำหรับผมนะครับ เพราะงั้นผมก็ขออนุญาตแบบลดลงมาเหลือแค่สนุกมากแล้วกัน โดยจริงๆแล้วในภาคเกาะแห่งท้องฟ้าหรือว่าสกายเปียเนี่ยมันมีฉากเท่ๆเยอะมากเลยนะ และอีกหนึ่งฉากที่ผมชอบมากๆเลยก็คือในตอนที่เอเนลเขาช็อตไฟฟ้าใส่ลูฟี่ครับ ก็คือจะเป็นกระแสไฟฟ้า 200 ล้านโวลต์ที่เอเนลเขามั่นใจมากๆเลยว่ามันสามารถฆ่าลูฟี่ได้ แต่สุดท้ายลูฟี่เขาไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่าร่างกายลูฟี่มันเป็นยาง จึงทำให้ลูฟี่เนี่ยเขาสามารถเอาชนะเอเนลมาได้ เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยครับการที่ลูฟี่เขาสามารถเอาชนะเอเนลมาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรจะโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะนอกจากเอเนลเขาจะมีพลังผลปีศาจสายโลเกียแล้วเนี่ยเอเนลเขายังสามารถใช้ฮาคิสังเกตได้ด้วยนะ ก็คือไอ้มันโทล่าที่เขาพูดถึงกันนั่นแหละครับ ดังนั้นผมก็ขอสรุปเลยนะครับว่าในภาคเกาะสกายเปียเนี่ยผมขอให้เป็นในส่วนของสนุกมากแล้วกัน แล้วต่อมาก็โอ้โหจิ้งจอกเงินฟ็อกซี่อันนี้ผมขอเลยครับ ก็คืออยู่ในเลือกได้ก็ไม่ดูแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ตัวละครของไอ้เจ้าฟ็อกซี่เลยเรียกได้ว่าอคติเลยก็ว่าได้ เพราะงั้นในส่วนนี้ถ้าใครชอบผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบจริงๆ คือด้วยความที่ว่าผมติดตามเป็นแบบตอนต่อตอนน่ะ แล้วพอผมเจอเนื้อเรื่องของไอ้เจ้าฟ็อกซี่อ่ะมันเหมือนมาแบบมันมาขัดจังหวะ และด้วยดีไซน์ตัวละครที่มันดูกวนบาทาซะเหลือเกินนะมันเลยทำให้ผมแบบไม่ค่อยชอบภาคนี้ไปเลย มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือ Water 7 ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะรวมในส่วนของ Enies Lobby ด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอยู่ในนี้โดยผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าในภาคนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็น dramatic arc เลยก็ว่าได้ เหมือนมันเป็นภาคที่โคตรจะดราม่าสุดๆ เพราะมันมีฉากที่ทำให้เราเสียน้ำตาเยอะมากเลยนะในภาคนี้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นตอนที่พวกลูฟี่เขาไปหาโรบินอ่ะและในตอนนั้นที่โรบินเขาพร้อมที่จะตายอยู่แล้วอ่ะเขาไม่อยากเป็นตัวถ่วงของพวกลูฟี่อ่ะเขาจึงยอมที่แบบยอมให้ CP9 มันจับตัวไปแล้วก็พร้อมที่จะตายแล้วอ่ะแต่ด้วยความที่ว่าลูฟี่เขารักพวกพ้องมากๆเขาจึงไปช่วยโรบินจึงทำให้โรบินเนี่ยเขารู้สึกอยากมีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งในฉากนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเสียน้ำตาอย่างแน่นอน และอีกฉากหนึ่งก็คือในตอนที่พวกลูฟี่เขาโดนทหารเรือล้อมไว้หมดแล้วอ่ะแล้ว Going Merry เขามาช่วยอ่ะแล้วมันเป็นฉากสุดท้ายที่พวกลูฟี่เขาต้องลาจาก Going Merry แล้วอะในฉากนั้นผมก็เสียน้ำตาเช่นเดียวกันนะ แล้วมันยังมีการมีเรื่องกันระหว่างลูฟี่แล้วก็อูโซปอีกนะ เรียกได้ว่าภาคนี้ก็คือแบบโอ้โห เรียกน้ำตาได้สุดๆ ผมให้เลยควรค่าแก่การดูมากๆ มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือ Thriller Bark ซึ่งสำหรับภาคนี้ส่วนตัวผมเฉยๆมากเลยผมรู้สึกเฉยๆกับไอ้เจ้าเกโคโมเรียมากอะไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแต่อย่างใด คือในภาคนั้นเนี่ยมันจะมีฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือในตอนที่โซโลอ่ะเขายอมรับความเจ็บปวดแทนลูฟี่จากคุมะ คือในตอนนั้นเนี่ยมันเท่สุดแล้วในเรื่อง นอกนั้นผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลย แล้วผมก็ไม่ได้อินกับร่าง Nightmare ของลูฟี่สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นพลังของคนอื่นอ่ะ มันไม่ใช่พลังของลูฟี่เพียวๆ เพราะงั้นในภาคนี้ผมก็ขอให้ในส่วนของเฉยๆแล้วกันครับ มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือเกาะชาบอนดี ซึ่งอันที่จริงแล้วภาคนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ เพราะมันเป็นการปรากฏตัวขึ้นมาของ 11 ซูเปอร์โนวาและ 2 ตัวที่ผมชอบมากๆเลยก็คือยุทธัสกัปตันคิดแล้วก็จิวเวลรี่บอนนี่ อีกทั้งมันยังมีหลายๆฉากที่โคตรจะเท่มากๆเลยก็คือในตอนที่ลูฟี่เขาต่อยเผ่ามังกรฟ้า แล้วก็ในตอนที่โซโลเขากำลังจะโจมตีไอ้เจ้าเซนชาลอสแล้วก็ได้จิวเวลรี่บอนนี่เธอมาห้ามไว้ นอกจากนี้มันยังมีในตอนที่ลูฟี่คิดและลอเขาร่วมมือกันในการต่อสู้ครั้งแรกอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความที่ว่าผมโดน down feel โดยการที่พระเอกของเราเนี่ยมันโดนทหารเรือจัดการ ผมยิ่งขออนุญาตลดลงมาให้เหลือแค่สนุกมากแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภาค Summit War นะครับหรือก็คือศึกสงครามมารินฟอร์ดนั่นแหละ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคิดแบบเดียวกันครับว่าภาคนี้เนี่ยมันควรค่าแก่การดูมากๆเลย คือถ้ามันจะมีอะไรที่ผมตินะครับก็คือจะมีแค่อย่างเดียวคือเอสตายคือผมไม่คิดจริงๆนะครับว่าเอสจะตาย โอเคครับในตอนแรกเนี่ยผมก็ทำใจไว้อยู่แล้วว่าในศึกสงครามครั้งนี้เนี่ยมันต้องเกิดการสูญเสียอย่างแน่นอน เพราะงั้นในตอนที่หนวดขาวเขาตายเนี่ยผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่ เพราะว่ามันต้องเกิดความสูญเสียบ้างแหละครับในศึกสงครามที่มันโคตรจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ตอนที่เอสตายนะครับผมนี่อ้าปากค้างเลย เพราะผมไม่นึกว่าเอสเขาจะตายจริงๆ อีกทั้งพลังผลปีศาจของหนวดขาวเนี่ยก็ยังถูกไอ้เจ้าหนวดดำมันชิงไปอีกด้วย เรียกได้ว่าในภาคนี้นะครับมันก็ควรค่าแก่การดูมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นภาคเกาะมนุษย์เงือกนะครับ ซึ่งในภาคนี้ผมก็เฉยๆครับ ยังไม่ได้รู้สึกว่าชอบขนาดนั้นคือจริงๆผมไม่ค่อยชอบตัวร้ายในภาคนี้ครับเพราะไอ้เจ้าโฮดี้เนี่ยมันก็ประกาศตัวอย่างเป็นทางการเลยว่ามันคือ FC ของไอ้เจ้าอาลอง เพราะงั้นเนี่ยขนาดอาลองเขายังโดนลูฟี่อัดไปขนาดนั้น และเจ้าโฮดี้มันเป็นแค่ FC ของอาลองมันจะไปเหลืออะไร ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะก็ดูเหมือนว่าเจ้าโฮดี้เนี่ยมันก็ได้พ่ายแพ้กับโซโลไปแล้วครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะมาพ่ายแพ้กับลูฟี่อีกครั้ง และความเก่งของมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็พึ่งพลังจากยาทั้งนั้นเลย ดังนั้นภาคนี้นะครับผมก็ยังรู้สึกว่ามันเฉยๆอยู่ ซึ่งอย่างเดียวเลยที่ผมชอบในภาคนี้ก็คือชิราโฮชิน่ารักมาก มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือภาคพังฮาศาสตร์ซึ่งอันที่จริงแล้วภาคนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะแต่ที่ชอบก็เพราะว่ามันเป็นการปรากฏตัวขึ้นมาของลอนั่นแหละและในภาคนี้ก็เป็นภาคที่ลอเขาได้เป็นพันธมิตรกับลูฟี่ด้วยดังนั้นสำหรับผมก็คือสนุกมากเลยสำหรับพังฮาศาสตร์แต่ที่จริงในตอนนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบไอ้เจ้าซีซ่าคาวเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันดูเลวร้ายเกินอ่ะมันจับเด็กมาทดลองอ่ะแต่ด้วยความเท่ของลอนะครับมันจึงทำให้ผมมองว่าภาคนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยมาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือเดดโรซาซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเดดโรซาคือภาคที่สนุกที่สุดตลอดกาลของวันพีชเลยก็ว่าได้คือทุกอย่างมันค่อนข้างลงตัวมากเลยนะอีกทั้งพลังผลปีศาจของโดฟามิงโกเนี่ยในตอนแรกที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้ด้วยซ้ำเพราะพลังมันเป็นแค่ด้ายเองอะแต่ด้วยความที่ว่าโดฟามิงโกเขามีความคิดที่มันโคตรจะล้ำเลิศนะครับทำให้พลังผลปีศาจของเขามันกลายเป็นพลังที่โคตรจะโกงมากๆไปเลยยกตัวอย่างเช่นโดฟามิงโกเขาสามารถใช้ด้ายตรึงกับก้อนเมฆเพื่อเคลื่อนที่กลางอากาศได้และเขายังใช้ด้ายเนี่ยมาเป็นกรงนกได้อีกด้วยซึ่งในท่ากรงนกเนี่ยมันถือว่าเป็นท่าที่โกงมากๆเลยนะสามารถจับตัวประกันได้เป็นพันเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวนอกจากนี้โดฟามิงโกเขายังสามารถใช้เส้นด้ายเนี่ยเย็บอวัยวะภายในของเขาได้อีกด้วยโดยเราจะเห็นได้จากในตอนที่ลอเขาใช้แกมมาไนท์ใส่โดฟามิงโกนะครับในตอนนั้นโดฟามิงโกเขาควรจะหมดสภาพไปแล้วด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่ว่าเขาสามารถใช้ด้ายเย็บอวัยวะภายในของเขาได้เนี่ยมันจึงทำให้เขาสามารถกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งซึ่งก็เรียกได้ว่าโดฟามิงโกเนี่ยเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่โคตรจะตึงมือลูฟี่มากๆเลยก็ว่าได้นอกจากนี้มันจะมีอีกฉากหนึ่งที่ผมโคตรจะชอบมากๆเลยก็คือฉากกำเนิดกองเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยในฉากนั้นเนี่ยผมไปย้อนดูไม่ต่ำกว่า10รอบเลยดังนั้นในภาคนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดในวันพีซสำหรับผมแล้ว มาต่อที่ภาคต่อไปนะครับนั่นก็คือเกาะโซซึ่งก็อย่างที่เราเห็นกันเลยครับว่าเกาะโซเนี่ยมันเปรียบเสมือนแค่จุดเชื่อมโยงเท่านั้นเพราะงั้นในภาคนี้นะครับมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าในภาคนี้เนี่ยมันทำให้ลูฟี่เขาได้พบกับพันธมิตรอีกหลายคนเลยแต่ในส่วนตัวผมก็มองว่ามันยังเฉยๆอยู่ดีครับมันยังไม่ได้มีฉากที่มันพีคขนาดนั้นและในส่วนของภาคเกาะโฮเค้กนะครับในตอนแรกเนี่ยผมอยากจะให้เฉยๆด้วยซ้ำแต่หลังจากที่ลูฟี่เขาได้เจอกับแคคเกอร์นะครับแล้วเขาได้ปะทะกับแคคเกอร์เนี่ยมันก็ทำให้ผมมองว่าในภาคโฮเค้กเนี่ยมันเริ่มจะสนุกขึ้นมาแล้วซึ่งก็เรียกได้ว่าพลังของแคคเกอร์เนี่ยมันก็เหนือความคาดหมายเช่นเดียวกับโดฟามิงโกเลยนะครับเพราะผมก็ไม่คิดว่าตัวละครตัวนี้มันจะเก่งขนาดนี้เรียกได้ว่ากว่าที่ลูฟี่จะสามารถเอาชนะเขาได้นะครับก็ต้องใช้นามิช่วยเลยทีเดียวต่อมาหลังจากที่ลูฟี่เขาได้เจอคาตาคุรินะครับก็เรียกได้ว่าโฮเค้กเนี่ยกลายเป็นภาคที่โคตรจะสนุกมากๆไปเลยเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และคาตาคุริเนี่ยมันโคตรจะพีคมากๆจริงๆซึ่งนั่นทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบในตัวคาตาคุริเป็นอย่างมากแต่โดยรวมนะครับด้วยความที่ว่าภาคนี้เนี่ยมันมีช่วงอืดค่อนข้างเยอะจึงทำให้ผมมองว่าในภาคโฮเค้กเนี่ยก็จัดว่าเป็นภาคที่ค่อนข้างสนุกเลยต่อมาก็จะเป็นภาคงานประชุมโลกริเวอรี่นะครับซึ่งในภาคนี้เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้มีบอสให้ลูฟี่เขาสู้ก็ตามแต่ก็เรียกได้ว่ามันมีปริศนาหลายอย่างให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยต้องคอยติดตามกันเยอะมากเลยนะยกตัวอย่างเช่นใครเป็นคนฆ่าราชาคอบบ้าและตอนนี้วีวีเป็นไงบ้างอีกทั้งในตอนนั้นผมก็อยากรู้ว่าคูมะกับบอนนี่เขาเป็นอะไรกันซึ่งภายหลังเขาได้เปิดเผยออกมาแล้วว่าระหว่างจิวเวลรี่บอนนี่กับคูมะเนี่ยเขาเป็นพ่อลูกกันดังนั้นในส่วนของภาคนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าค่อนข้างสนุกเลย มาต่อที่ภาคสุดท้ายนะครับนั่นก็คือวาโนะซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะให้วาโนะอยู่ในควรค่าแก่การดูเลยนะครับการต่อสู้ของแต่ละคู่เนี่ยมันควรจะเดือดกว่านี้อีกเยอะมากๆเลยนะถ้ามันไม่ได้อยู่ในช่วงเร่งเนื้อเรื่องอ่ะคือลองคิดสภาพนะครับถ้าวาโนะมันมีเวลาเล่าเท่าเดรสโรซ่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะออกมาดีกว่านี้อีกเยอะเลยเพียงแต่ว่าพอมันเป็นช่วงเร่งเนื้อเรื่องอะครับเราก็ต้องตัดสินไปตามเนื้อผ้าเนาะผมก็คิดว่ามันก็ยังสนุกอยู่แหละครับแต่ว่า มันยังไม่ได้ควรค่าแก่การดูขนาดนั้นเพราะงั้นผมขอให้ที่ตรงนี้แล้วกันครับ โอเคครับ และนี่ก็จะเป็นการจัดอันดับของผมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และหากเพื่อนๆอยากให้ผมมาจัดอันดับอีกนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ